รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สบาย ระบบเติมเงินใหม่จาก ทรูมูฟ เอช
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะ สัปดาห์นี้ชลลี่พาคุณผู้ชมมารู้จักกับประเพณีที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะชลเชื่อว่าถ้าเกิดว่าชลพูดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ร้องอ๋อแล้ว ใช่ค่ะ ประเพณีผีตาโขนค่ะ ประเพณีนี้นะคะ ดังไปทั่วโลกมากๆเลยเพราะว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ชนมาถึงที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ เพื่อจะมาสัมผัสกับประเพณีนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งเรื่องราวความเป็นมาของประเพณีจะเป็นอย่างไร แล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ติดตามกันให้ได้สัปดาห์นี้ค่ะ เต้นต่อแล้วเต้นต่อแล้ว สำหรับงานประเพณีผีตาโขนนะคะก็ถือว่าเป็นงานประเพณีประจำปีของที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเลยทีเดียว
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญหลวงค่ะแล้วเขาก็จะรวบนะคะเอาสองประเพณีไว้ด้วยกันก็คืองานบุญพเวทหรือว่าพระเวสสันดรค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะ ขออนุญาตจัดระเบียบ
ร่วมกับประเพณีบุญบั้งไฟ
สำหรับที่นั่งให้กับท่านนะครับ
พอพูดถึงบุญบั้งไฟเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ที่นี่
ให้กับท่าน
ถ้าเป็นดังๆนี่นะคะก็จะเป็นที่จังหวัดยโสธรใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าชวนมีอีกที่หนึ่งค่ะที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่จังหวัดยโสธรเลยก็คือประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
บอกว่า ท่านมาแล้ว ยังหาที่นั่งไม่เจอนะครับ รีบๆนะครับ เข้าสู่ด้านในบริเวณรั้วด้านในนะครับ ด้านนอกบอกว่าจะ
ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดถูกเนรมิตให้เป็นสถานที่จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรมีความแตกต่างจากประเพณีบุญบั้งไฟของที่อื่น ซึ่งที่นี่กำหนดให้จัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ของทุกปี เพื่อเป็นการบูชาพระยาแถนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล นอกจากนั้นประเพณีบุญบั้งไฟยังถือเป็นประเพณีสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสาน โดยวันที่สองของการจัดงานจะมีการจุดบั้งไฟขึ้นสูงชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีบั้งไฟจุดให้ชมตลอดทั้งวันนับพันบั้งค่ะ โอ้จัดยิ่งใหญ่นะคะ ไม่แพ้ที่จังหวัดยโสธรเลย ใครมีโอกาสนะคะ ก็แวะไปแล้วกันค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเดี๋ยวส่วนตอนนี้นะคะ งานก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว เริ่มมีคนเข้ามาค่อนข้างแน่นแล้วแต่คนมาจับจองนะคะที่นั่งเป็นของตัวเองขบวนก็เริ่มมา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า วันนี้นะคะวันที่สองของงานผีตาโขนเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญของเราเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ล่ะค่ะชมก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับประเพณีผีตาโขนให้มากขึ้น โดยรายละเอียดนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รู้กันค่ะ และผู้ที่จะมาบอกเล่าถึงความเป็นมาของประเพณีนี้นะคะ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะสวัสดีค่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านก็ได้เดินทาง
สวัสดีครับ สวัสดี
ะ
มาถึงบริเวณงาน
ครับ
ฉันอยากทราบว่าความเป็นมาของประเพณีนี้เริ่มต้นขึ้นได้ยังไงอะคะท่าน
แล้วปีนี้ ท่านก็มีดำริว่า
คือถ้าถามว่าเริ่มต้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
การเปิดงานนั้นจะต้องสั้น
ค่ะ
ชาวด่านซ้ายเองบอกว่าทุกคนเกิดมาก็ได้พบกับประเพณีนี้แล้ว
ง่ายเรียบง่ายแล้วก็จะมอบความสุขให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ภาพสวยๆนี้ไว้นะครับ
ก็สืบเนื่องจากตั้งแต่พุทธศาสนา เอ่อ หินยานเนี่ยได้เข้ามาสู่ภูมิภาคแถบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศาสนาเองก็มาจากประเพณีความเชื่อในเรื่องของ เอ่อ การทำบุญใหญ่บุญหลวง
ค่ะ
ก็คือบุญการเทศมหาชาติ หรือเทศ
อืม
เอ่อ
พระพระเวสสันดรค่ะ
พระเวสสันดรซึ่งเป็นชาติ ชาติสุดท้ายของก่อนที่จะจุติมาเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอ่อ ความเชื่อตรงนี้เองจึงทำให้เกิดประเพณีผีตาโขนขึ้น ก็คือเป็นผีตาโขนก็คือผีตามคนนั่นเอง
อืม เกาะไปด้วยมาหลอกอย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles>
ผีตามคน <laughs> ใช่ครับ ผีตามคนเพื่อ เอ่อ ตามไปส่งพระเวสสันดรหลังจากที่ท่านได้บำเพ็ญทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่แล้ว
อืม อืม
หลังจากที่เสร็จภารกิจจากชูชก
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ กัณหาชาลี พระนางมัทรีก็เสด็จกลับเข้าเมืองเพราะฉะนั้นจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะฮะที่
อืม ค่ะ อ๋อ
เอ่อ ชาวอำเภอด่านซ้ายเองก็ได้เกิดขึ้นมาเอง แล้วก็ไม่มีที่ไหนได้ เอ่อ มีประเพณีเช่นนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ ประเพณีผีตาโขนจึงเป็น เอ่อ เป็นเรื่องที่ความศรัทธาครับ
แล้วทำไมต้องเป็นที่อำเภอด่านซ้ายด้วยคะมีความเป็นมาไหมว่าทำไมต้องอำเภอนี้
ก็คงอาจจะเกิดขึ้นจากบรรพบุรุษของชาวด่านซ้ายเองที่อยากจะ
ค่ะ
อยากจะทำบุญในเรื่องของส่งพระเวสสันดร
อ๋อค่ะ
ประกอบกับที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยมีวัสดุซึ่งพอดี
ค่ะ
เช่นขวดนึ่งข้าว
ค่ะเป็นซึ้งนึ่งข้าวเหนียวค่ะ
ทางมะพร้าว ต้นนุ่น ก็มาทำเป็นหน้ากากเศษผ้าเศษวัสดุ
อืม อืม
ก็มาลงตัวกันที่ เอ่อ
ที่นี่
อาจจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เขา
อื
เอ่อ ได้คิดขึ้นมา
ม
แล้วก็ที่อื่นไม่ได้คิดเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะแบบมากันหลายร้อยหลายพันปีแล้ว มันมีความสำคัญยังไงคะประเพณีต่อคนที่นี่ที่ที่ด่านซ้ายหรือว่าที่เลยอะคะ
ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเป็นคนด่านซ้ายแล้วเนี่ยจะต้องเล่นผีตาโขนเป็น
ค่ะ
เพราะไม่ว่าตั้งแต่รุ่นเกิดมานะฮะตั้งแต่เด็กเนี่ยต้องรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นผีตาโขนได้เพื่อมาเป็น
ค่ะ อื ม
ประเพณีของเขา
ค่ะ
ที่จะมาในเรื่องของบุญเดือนสี่กับบุญเดือนหก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นบุญหลวงบุญพระเวทกับบุญบั้งไฟ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากพลาดในช่วงสามวันนี้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนวัดโพชัย
อืม
ได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปีหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมาแล้วสนุกจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะท่านผู้ว่าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ เรื่องงานนะคะคุณผู้ชมประเดิมด้วยการแข่งขันควายตู้เลยนะคะครั้งแรกของชนที่จะได้มาดูค่ะชนไม่รู้เหมือนกันว่าควายตู้แข่งกันยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมชมไปพร้อมๆกับชนเลยค่ะ แข่งควายตู้ค่ะแข่งควายตู้ จากควายตู้ค่ะเขาก็มีการแข่งขันวิ่งผีตาโขนด้วยนะคะแต่ละตัวคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเขาจะตกแต่งตัวผีเนี่ยด้วยอุปกรณ์อะไรแปลกๆที่แสดงออกถึงความเป็นเพศค่ะเขาไม่ถือว่าเป็นเรื่องทะลึ่งนะคะเขาถือว่าเป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมานานแล้วค่ะเดี๋ยวรอดูว่าผีจะวิ่งได้เร็วขนาดไหนค่ะ เห็นเลยนะคะว่าตัวผีตาโขนเนี่ยของในปัจจุบันเนี่ยก็จะดูแตกต่างจากของที่เป็นประเพณีแบบดั้งเดิมถ้าเป็นดั้งเดิมเขาจะใช้พวก กาบมะพร้าวที่เป็นแบบแห้งๆใช่ไหมคะหรือว่าซึ้งข้าวเหนียวแต่สำหรับรุ่นใหม่เขาก็จะมีการเลือกใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลใช่ไหมพี่เอาไม่มีคนอยู่ด้วย <laughs> เป็นแบบไม่มีคนอยู่นะเป็นเช่นใบลอตเตอรี่เก่าๆนะคะหรือว่าพวกตัวพลาสติกสารที่เขาไม่ใช้แล้วพวกเสื่อแบบนี้ค่ะหรือว่าถ้วยหรือว่าเชือกฟางคือเป็นวัสดุที่แบบเหลือใช้แล้วเขาก็เอามาประยุกต์ประดิษฐ์เป็นผีตาโขนในรูปแบบใหม่ในเวอร์ชันสองพันสิบห้า ค่ะ สำหรับขบวนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับสายบุญโดยเฉพาะค่ะการเทศมหาชาติ ก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนในชุมชนซะเป็นส่วนใหญ่ ก็แต่งชุดขาวออกมาลำวง กันสนุกสนาน เอ๊ะ โอ้ ไปด้วยเลยแล้วกันค่ะ
ลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand
กลับเข้ามาในช่วงที่สองนะคะกับรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะ ตอนนี้ชนยังอยู่กับเหล่าบรรดาผีตาโขนที่จะออกมาหลอกหลอนทุกคนค่ะ จะมีผีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามกันให้ได้ค่ะ ซึ่งหนึ่งอีกท่านสำคัญนะคะที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับประเพณีผีตาโขนนี้ก็คือผู้อำนวยการภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าพี่เอค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันจัดงานล่ะคะทำไมเราถึงเลือกวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมีเหตุผลไหมคะ
จริงแล้วการจัดงานจะไม่ตรงกันทุกปีนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ เรามีเอ่อพิธีกรรมทางด้านพราหมณ์ความเชื่อนะคะ แล้วก็การเหมือนกับเป็นฤกษ์มงคลอย่างนั้นนะคะ
ค่ะก็คือโดยเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียนนะคะ ที่เราเห็นอยู่ในขบวนด้วย
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามค่ะว่านานไหมคะกว่าจะจัดงานให้ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องเตรียมงานกันขนาดไหน
มันเป็นเหมือนวิถีของชาวบ้าน
ค่ะ
งานที่นี่เนี่ยจะต่างกว่าที่อื่นนะคะ ทุกคนจัดกันเอง
ใช่ไหมคะฉันรู้สึกได้ถึงพลังสามัคคีของชุมชน
ใช่ค่ะชาวบ้านเราจัดกันเองมาร่วมกันต่างคนต่างมาร่วมกัน ทุกคนทุก generation เนี่ยสามารถจัดงานได้
จะเห็นได้เลยนะคะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะประเพณีผีตาโขนเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปให้เข้ายุคเข้าสมัย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ แก่นแท้คือเรื่องของพุทธศาสนานี่แหละค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าพุทธศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เขาก็มีคนที่เอาของทันสมัยนะคะอย่างทีวีค่ะ มาปรับดัดแปลงค่ะ ให้เป็นป้ายคติธรรมสอนใจ ซึ่งเขาจะผสมผสานนะคะ ไอเดียตรงนี้ลงมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ ทีวีเก่าๆจำนวนมากถูกนำมาทำเป็นป้ายปริศนาธรรมสอนใจ ที่วัดห้วยเกียง ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นไอเดียเก๋ไก๋ทีเดียวค่ะ โดยทีวีเก่าจำนวนมากนี้ รับบริจาคมาจากญาติโยมที่มีทีวีเสียซ่อมไม่ได้ ซึ่งมีทั้งทีวีน้อยใหญ่ ทั้งจอนูน จอแบน รุ่นเก่า รุ่นเก๋า ตั้งแต่คุณแม่ยังสาว และรุ่นใหม่ที่ไม่สามารถซ่อมได้ ซึ่งทางวัดก็นำมาติดสติกเกอร์บอกทาง บอกสถานที่ต่างๆ บอกกุฏิศาลา ทางไปห้องน้ำ รวมไปถึงคำกลอนสอนใจปริศนาธรรมกว่าครึ่งร้อย ซึ่งสามารถลดการใช้ป้ายต่างๆที่สิ้นเปลืองได้เป็นอย่างดีค่ะ
มีข้อคิดดีๆเยอะแยะเลยนะคะ เราจะได้นำไปใช้ค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตัวเป็นคนดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วแหละที่เราจะมาลุยงานประเพณีผีตาโขนกันต่อค่ะ อีกหนึ่งสีสันนะคะของงานประเพณีผีตาโขนค่ะ ก็คือว่าเขาจะมีการแสดงค่ะจากเด็กๆ ก็ซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นต่อไปเนี่ยแหละค่ะที่จะมาสืบสานประเพณีผีตาโขนนี้เขาจะถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรมไทยนะคะของภาคพื้นอีสานค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือเป็นขบวนค่ะของเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียนท้าวพ่อแสนนะคะ ซึ่งเป็นร่างทรงค่ะที่เขาจะมาบอกเลิกนะคะ ในพิธีผีตาโขนในแต่ละปีค่ะ จะไม่แปลกใจเลยคุณผู้ชมว่าทำไมนะคะ ประเพณีผีตาโขนถึงเป็นประเพณีที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ แล้วก็สื่อมวลชนจากต่างประเทศมาทำข่าวมากมาย เพราะมันมีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์อย่างอธิบายไม่ถูกเลยคุณผู้ชมต้องลองมาสัมผัสเองให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต คุณผู้ชมดูคนที่มางานนี้สิคะ นี่ขนาดวันที่สองนะคะ คนยังเยอะแล้วก็แน่นขนาดนี้ฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ สื่อมวลชนต่างชาติเขาถึงมารวมตัวกันที่นี่นะคะ เวลาที่มีเทศกาลผีตาโขน เพราะเสน่ห์ค่ะ เสน่ห์ของประเพณีนี้มันมันอธิบายไม่ถูกคุณผู้ชมต้องมาสัมผัสเองแล้วจะรู้ว่าสนุกแล้วได้รู้สึกถึงพลังศรัทธาเลยอะค่ะ นี่ เขาต้องมีกระดิ่งค่ะ กระดิ่งนี่แหละ อันนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เครื่องแต่งกายนี้นะคะ ดูสนุกมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่ผีแต่ละตัวเนี่ยเขาเต้นก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งเสียงครวญดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเลยล่ะ และนี่ก็คือองค์ประกอบของเครื่องแต่งกายค่ะ ของชุดผีตาโขนทั้งหมด ที่ทำให้ผีตาโขนนะคะ กลายเป็นประเพณีที่ดังไปทั่วโลกค่ะ
ถือว่าเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญนะครับแม่น้ำ
ลืมบอกไปเลยค่ะว่านอกเหนือจากองค์ประกอบชุดต่างๆที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องมีพกไว้เลยสำหรับผีตาโขนก็คือ นี่ขอยืมถือได้ไหมคะ อาวุธเขาต้องมีอาวุธค่ะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าเป็นผีตาโขนนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ชนมาสัมผัสในวันนี้ เขาไม่ได้มาแต่งกายสวยๆค่ะ แต่ว่าข้างในหน้ากากข้างในชุดนี้ คือจิตวิญญาณของคนที่นี่เขาต้องแสดงบทบาทเป็นผีค่ะ ผีตามคน ตอนนี้นะคะเดินไปเดินมาทั่วงานแล้วค่ะ เดี๋ยวพักกันบ้างค่ะ จะพาไปติดตามข่าวสีสันที่น่าสนใจค่ะ ที่สามเรือนพระนครศรีอยุธยาเขาก็มีประเพณีสนุกๆเหมือนกันนะคะ ชื่อว่างานเห็ดตับเต่าค่ะ ว้าว
ตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดแถลงข่าว งานวันเห็ดตับเต่างามที่สามเรือน ปีที่หก ระหว่างที่กำลังแถลงข่าวอยู่นั้น ก็มีนางแก้วหน้าม้าโผล่เข้ามา ทำเอาผู้แถลงข่าว ถึงกับเขวกันเลยทีเดียว จากนั้นได้เชิญท่านรองผู้ว่า ไปปิ้งข้าวเกรียบ แต่ลีลาการปิ้งสิครับ Yes! ไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากนี้ยังมีการปรุงอาหารเมนูเห็ดตับเต่า ไหนล่ะวัตถุดิบ วัตถุดิบอยู่ไหน แต่อยู่ดีๆ วัตถุดิบก็เดินทางมา แต่มาแบบนี้ แถมวัตถุดิบก็ไม่อยู่นิ่งๆเสียด้วย โอ้ย งานนี้ทำเอามึนนะสิครับ พี่น้อง
โอ้เกือบโดนชนเลยค่ะอ่ะ เมื่อกี้นะคะ เห็นงานตับเต่ากันไปแล้ว นี่แค่งานแถลงข่าวนะคะ ลองนึกสิคะว่าถ้างานแถลงข่าวสนุกขนาดนี้ แล้วงานวันจริงเนี่ยจะสนุกขนาดไหน ต้องเตรียมติดตามชมให้ดีนะคะ เดี๋ยวรอบเมืองไทยเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะชนอยากไปถ่ายรูปแล้วล่ะ มีผีตาโขนหลายตัวเลย อีกหนึ่งสีสันนะคะของงานผีตาโขนก็คือว่าจะมีเด็กๆเยาวชนตัวน้อยนี่แหละค่ะเขาจะมาประกวดเต้นผีตาโขนน้อยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็รอบไหนแล้วนะคะ คณะกรรมการ
อันไหนคะ
ตอนนี้รอบไหนแล้วคะ
รอบชิงค่ะรอบชิงค่ะ
รอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ
รอบ รอบชิงค่ะทีมที่สามมีสี่ทีม
ค่ะ
ชิงสี่ทีม
ชิงทั้งหมดสี่ทีมสำหรับปีนี้นี่มาถึงรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวมาดูฝีมือของน้องๆกลุ่มที่ได้เข้ารอบชิงกันค่ะว่า จะเต้นแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะ คุณผู้ชมคะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการแสดงค่ะหนึ่งในสี่ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะก็เห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆรวมถึงการแต่งกายที่คิดมาเป็นอย่างดีคราวนี้ก็ต้องอยู่ที่คณะกรรมการแล้วล่ะค่ะว่าจะเทใจนะคะแล้วก็เทคะแนนให้กับทีมไหนบ้างค่ะ หลังจากที่มีขบวนพาเหรดใช่ไหมคุณผู้ชมเขาก็จะเดินจากประมาณตรงที่ว่าการอำเภอค่ะมาที่วัดพลชัยนะคะซึ่งระหว่างนี้เขาจะมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วก็นำพระเวสสันดรเนี่ยขึ้นเสลี่ยงแล้วก็มาวนรอบพระอุโบสถค่ะซึ่งพระอุโบสถนี้นะคะต้องวนประมาณสามรอบด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งระหว่างที่เขาเอ่อวนรอบพระอุโบสถเนี่ยนะเขาก็จะมีการโปรยเงินอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีคนมาแย่งกันนี่เจ้าพ่อกวนค่ะเดี๋ยวกำลังโปรยต้องไปแย่งต้องไปแย่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา เอาด้วย อ้าว เนี่ยใกล้ครบสามรอบแล้วโอ้ยหวาดเสียวแทนค่ะต้องจับให้แน่นๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวตกเสลี่ยงค่ะพอครบสามรอบแล้วก็จะมาถึงพิธีการสุดท้ายเลยคุณผู้ชมก็คือพิธีทิ้งหน้ากากค่ะเราจะเห็นนะคะว่าจากงานนี้เนี่ยเป็นงานที่คนทั้งครอบครัวค่ะเขามาได้มีประเพณีในช่วงของ ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งคุณยายคุณตาพ่อแม่เราเนี่ยสามารถมาทำบุญร่วมกันได้ส่วนช่วงที่เราเห็นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยขบวนแห่ก็เป็นช่วงของวัยรุ่นค่ะ พ่อกวนกำลังมาอีกแล้วจะได้หรือเปล่า รอลุ้นกัน
บรรยากาศวันนี้นะคะ ค่อนข้างร้อนค่ะเนื่องจากอากาศอบอ้าวฝนก็ตกด้วยนะคะ แต่ชมเห็นเลยว่าถึงแม้ฝนจะตกเนี่ยแต่คนเนี่ยก็ยังมีเข้ามาจำนวนมากเลย คือเป็นพลังศรัทธาจริงๆ แต่ทั้งงานเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าทำไมถึงมีสองตัวนี้ และทำไมถึงมีแบบที่ใส่หัวใช่ไหมคะที่เป็นซึ้งข้าวเหนียว ต่างกันอยู่นิดเดียวค่ะว่าอย่างสองตัวที่เห็นเนี่ยคือปู่เยอย่าเยอค่ะ เหมือนว่าเป็นพ่อแม่เป็นพ่อแม่ของผีตาโขนนะคะที่เราเห็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆอะค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ๆเขากำลังเตรียมจุด บั้งไฟค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ครบแล้วอย่างที่บอกไปว่างานผีตาโขนก็จะมีพเวทใช่ไหมคะกับบั้งไฟ วันนี้เราได้เห็นสองอย่างครบแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แต่จะให้เสร็จสิ้นจริงๆอย่างที่บอกไปเหลือพิธีทิ้งหน้ากากอันสุดท้าย ถึงจะเรียกว่าจบงานของวันที่สองจริงๆ แอบตื่นเต้นเล็กๆกับบุญบั้งไฟค่ะ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรก ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะคะคุณผู้ชมก็คือพิธีการสุดท้ายค่ะก็คือการลอยผีตาโขนที่เราเห็นนี่ก็เป็นปู่เยอะย่าเยอะนะคะ ซึ่งเขามีความเชื่อว่าการได้ลอยผีตาโขนออกไปเนี่ยก็เหมือนเอาโชคร้ายหรือว่าสิ่งไม่ดีค่ะออกจากตัวเขาก็จะไม่เก็บกลับมา แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมที่เราเห็นเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะหน้ากากผีตาโขนเนี่ยทำค่อนข้างยากมากๆอย่างที่เรารู้นะคะเขาต้องใช้เวลาทำเนี่ยเป็นเดือนๆเลยทีเดียว กว่าจะวาดกว่าจะสร้างสรรค์ลายออกมาได้แต่ละอันยากมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ลอยค่ะ เขาจะมีแต่เก็บเอาไว้นะคะเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้ดู ชนเชื่อว่าสิ่งหนึ่งวันนี้นะคะที่เราได้ได้มาสัมผัสจากที่นี่เนี่ยก็คือเรื่องของคุณค่าค่ะ เราได้เห็นพลังศรัทธาของชุมชน ที่เขาพยายามสร้างสรรค์งานดีๆ แบบนี้มาให้กับพวกเรา ซึ่งไม่ใช่แค่ความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่เราได้สัมผัส ก็คือคุณค่า ของศาสนาของแก่นแท้ที่แฝงอยู่ในประเพณีนี้ที่เขาสืบทอดกันมา และถ้าเขาไม่ได้ปลูกฝังกันตั้งแต่รุ่นลูกๆนะคะ เราก็คงจะไม่ได้เห็นผีตาโขนในวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะ มาได้ช่วงมีนาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ก็ติดตามข่าวสารผ่านทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นะคะ และต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวสำนักงานเลยด้วยค่ะ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีตลอดทั้งทริปนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรามากมายด้วย อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กันได้ใน Facebook Fanpage ของรอบเมืองไทย Variety ค่ะ ไปพูดคุยกันแนะนำติชมกันได้เสมอ ส่วนวันนี้การเดินทางของเราที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยก็จบลงแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ